ถ้าพูดถึงต้นเสม็ดนะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูสองเสม็ดเลยนะครับ เสม็ดขาวกับเสม็ดแดง เปลือกที่มันลอกๆร่อนๆนุ่มๆเนี้ยจะบอกว่าต้นนี้โดนไฟไหม้ไม่ตาย
ไปทำ ยิ่งใหญ่เห็นแล้วแบบสะดุดตา
เป็น เป็น sculptural form
โอ้ sculptural form เลยนะคะเดวิด
<laughs> แบบรูปแบบประติมากรรม
อ่าไม่ใช่
เดวิดนี้เดวิดนี้ ยักคิ้วดูดิ
อืม
ผึ้งเต็มเลย
อ๋อ
ผีเสื้อเต็มเลย
สวยมาก
เกสรนี่แบบร่วงมาระยิบระยับเลยเนี่ยนะ ผึ้งกับผีเสื้อชอบอะไรเนี่ย
โอ้ตอนนี้มองไม่เห็นสักอย่างอะแดดส่องตามาก
กล้องเดินแล้วนี่กล้องเดินแล้วนี่อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ
อ้าวนี่คือรายการยักษ์
ยักษ์เข
เขียวีนะครับอ๋อ
ยวค่ะ
แม่วันนี้กำลังดูกันเพลินๆเนอะต้นอะไรเนี่ย
เพลิน
ผีเสื้อเต็มต้นเลยอ่ะเวลาออกดอกผีเสื้อตอมกันเต็มต้นเลยเออผีเสื้อเราอาจจะชอบใช่ไหมสวยแบบ
ๆใช่ค่ะ โอ้มันน่ารัก
เออและ
มันกระมักกระแมะ
นี่ผึ้งก็เยอะ
จริงค่ะ
ผึ้งเราก็ชอบใช่ไหม
อืมก็
ต่อยเจ็บดี
อืมชอบเดินต่อยกลับเลย
เออเออต่อยต่อยมาต่อยกลับ
อ่าใช่ค่ะ
เป็นคนตรงๆว่างั้นเถอะ
อ่าจริง
อ่าโอเคนะวันนี้นะเราเดินมาเจอต้นนี้แล้วเราแบบผูกใจมากเลยเพราะมันมันมีดอกฟูๆเล็กๆแล้วก็ขาวๆออกเต็มเลยนะ
ๆอ๋อจริงค่ะมันแบบฟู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 ใช่แต่แบบเกสรมันก็ร่วงร่วงลงมาอยู่ตรงนี้คือแบบเกาหลีอะ
มันสวยอ่ะใช่ไหมฮะ เออ เกาหลีโอเค
เออหิมะเลยหิมะเลยแบบมาปุ๊บหัวขาวเดินออกจากต้นคือหัวขาวเลย
หนาวด้วย หนาวด้วยหนาวด้วยพี่ยักษ์เขียวจะบอกกับน้องยักษ์คิ้วว่าถ้าชอบต้นนี้และอยากจะไปปลูกนะครับต้นนี้คือต้นเสม็ดแดง วันนี้ไหนๆมาแล้วถ้าพูดถึงต้นเสม็ดนะพี่เขียวเล่าเดี๋ยววันนี้พาไปดูสองเสม็ดเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันเสม็ดขาวกับเสม็ดแดง
อืม อ่าแต่ว่าเราเริ่มเสม็ดแดงก่อน
อ่า เราเริ่มเสม็ดแดงออกเจอดอกแล้วเราติดใจนะ
โหดโหด ค่ะทำไมมันชื่อเสม็ดแดงอะคะ
เราติดใจนะครับ ชื่อเสม็ดแดงเนี่ยมันดูจากลำต้นก็ได้นะครับง่ายๆนะฮะลำต้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบลอกๆล่อนๆมาแล้วสีมันจะออกแดงๆแดงๆอ่ะ
อืม อ๋อ โอ้ยเหมือนสนิมอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะสีเหมือนสีสนิม
อ่า ใช่คล้ายๆอย่างนั้นใช่แต่ว่าเสม็ดขาวในลำต้นเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูเอานี่ก่อนไอ้ต้นเสม็ดแดงเนี่ยถ้าชอบเอาไปปลูกได้นะ
อ่า โอเค มันแบบว่าปลูกได้แบบ
จริงๆขึ้นไปได้ค่อนข้างจะทั่วๆไปในประเทศเหมือนกันนะ
ง่ายไหม อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันต้องขึ้นอยู่แบบใกล้ทะเลหรือเปล่าเพราะชื่อเหมือนเกาะเสม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อะเหรอแล้วมันเกี่ยวกันอะไรไม่เกี่ยว
เออ เสม็ดขาวใช่
หรือเกี่ยวอ๋อเสม็ดขาวใช่
อ่าเสม็ดขาวเนี่ยจะกระจายพันธุ์อยู่แถวๆใกล้ๆทะเลแถวๆแบบพรุแถวๆแบบที่น้ำท่วมถึงน้ำกร่อยน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยฮะแต่แต่ว่าเสม็ดแดงขึ้นไปได้ทั่วภูเขาภูเขาอะไรเขาใหญ่เราก็เจอเขาใหญ่นี่คือเจอในอุทยานแห่งชาติเลยนะแล้วก็แบบบนภูเขามันกระจายพันธุ์ไปได้ทั่วๆเพราะฉะนั้นเสม็ดแดงเนี่ยปลูกได้ทั่วๆไป
อ่า ทะเลทะเลอืม แต่ว่าเสม็ดแดง อ๋อ
แล้วจะบอกว่าเสม็ดแดงเนี่ยเป็นต้นที่ดีมากๆต้นหนึ่งคือพี่ยักษ์เขียวไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีใครปลูกอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าในธุรกิจไม้ล้อมนะปัจจุบันเนี่ยต้นเสม็ดแดงเป็นอีกต้นหนึ่งที่คนชอบพอปลูกไปแล้วมันโตไปหน่อยเนี่ยมันจะมีรูปทรงรูปฟอร์มที่แบบกิ่งก้านมันหงิกงอ มันมีฟอร์มที่มันสวย
อ๋อ แบบยิ่งใหญ่เห็นแล้วแบบสะดุดตา
เป็น เป็น sculptural form
โอ้ sculptural form เลยนะคะเดวิด
<laughs> แบบรูปแบบประติมากรรม
อ่าไม่ใช่
เดวิดนี้เดวิดนี้เสม็ดแดงเสม็ดขาวเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเสม็ดขาวอีกอันแล้วเดี๋ยวจะพูดถึงสรรพคุณความเจ๋งของมันที่เกิดขึ้นนะ มาตามมาดูตามมาดู
ป่ะ
น้องยักคิ้วตรงนี้เสม็ดขาวเนี่ยตรงนี้ก็มีต้นซึ่งต้นนี้เป็นเสม็ดขาวที่ที่สวยมากๆนะครับเห็นไหม
โหใช่ต้นนี้ไหมคะ
ใช่ต้นนี้เลยต้นนี้เลย
อ๋อดอกมันคล้ายๆกันเนาะมันถึงเรียกว่าเสม็ด
ดูทรงมันก่อน เออเออดอกดอกคล้ายๆก็เป็นพวกเมลาลิวค่าแอบให้ดูนี่ต้นของเสม็ดขาวอ่ะ
เหมือนกัน อ่า งั้นต้อง ดูกันก่อน
อืม
อุ้ยมันต่างจากเสม็ดแดงนะเราดูแล้วเราแบบไม่น่าจะหลงอ่ะดูแล้วรู้เลยว่าเป็นเสม็ดขาว
ต่างเลย อืม ดู แล้วนี่เราจะคิวจิ้มจิ้มจิ้ม
อุ้ยมันนิ่มๆอะค่ะ
ใช่แล้วมันนิ่มเหมือนกระดาษเลยอ่ะเนี่ยลอกมาเหมือนเหมือนกระดาษเลย
อันนี้มีใครมาลอกไหมฮะยืน
นะครับ มันมันก็จะค่อยๆหลุดของมันเองตามธรรมชาติครับแต่ว่าถ้าถ้าคนมาดึงมันก็ลอกง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อมันหลุดของมันเอง โอ้ยเจ๋ง อ๋อ
คือเสม็ดขาวเนี่ยความพิเศษของมันคือมันจะอยู่ในนิเวศแบบพวกป่าพรุอ่ะแล้วเป็นต้นไม้ชนิดแรกๆเป็น
ไม้เบิกนำมาไม้เบิกนำ
ไม้เบิกนำของป่าพรุอ่ะ นะครับคือสมมติว่าป่าพรุเนี่ยมันจะมีต้นไม้ชนิดที่แบบพวกเราไม่ค่อยรู้จักเนอะพวกทองบึ้งไอ้บ่าวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อใช่ไม่รู้จักจริงๆก่อน
นะครับ <laughs> ไม่รู้จักถ้าสมมติป่าพรุมันโดนทำลายอะไรไปเนี่ยเสม็ดเนี่ยจะเป็นพวกแรกๆที่ขึ้นมาทดแทนอ่านะครับ
อ๋อมันแกร่งมันแกร่งมาก
แกลก แล้วเราก็เจอมันได้เยอะตามพวกพื้นที่ชุ่มน้ำพวกนี้เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้นะแช่น้ำได้เลยแต่จะเห็นว่าเนี่ยมาปลูกอย่างนี้ก็ปลูกได้นะครับแล้วปลูกแช่น้ำเลยก็ปลูกได้น้ำแบบน้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ก็คือ เจ๋งมาก โอ้งั้นถ้าเกิดเราแบบที่ที่เราปลูกมันดูจะมีน้ำท่วมแล้วก็อยากได้ต้นไม้ไปปลูกก็เสม็ด
นะครับ ใช่ใช่เสม็ดขาวเนี่ยได้ต้องเสม็ดขาวเสม็ดขาวเสืม็ดแดงจะไม่ค่อยทนน้ำท่วมสู้เสม็ดขาวไม่ได้อ่านะ
ได้เลย อ๋อต้องเสม็ดขาวด้วย อ ม อ่าดีต่างกันเนาะ
ใช่ถ้าใครอยากดูต้นเสม็ดขาวที่สวยสุดๆที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับเรียนเชิญนะสวนพฤกษศาสตร์ระยองมันจะเป็นแบบพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่เลย สามพัน กว่าไร่มั้งแล้วเราสามารถที่จะนั่งเรือท้องแบนเนี่ยเข้าไปในป่าเสม็ดเนี่ยแล้วมีเสม็ดแบบต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเสม็ดขาวอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็นั่งแล้วก็มีโอ้โห
ใช่แล้วแช่น้ำอยู่เลยอ่ะนะครับ
สวยเลยอ่ะสวยเลยอ่ะ
โอ้ย นึกถึงฟลอริดาเลยเป็น marsh น่ะเป็นต้นไม้ที่แช่อยู่ในน้ำต้นใหญ่ๆเยอะๆนะครับเปลือกที่มันลอกๆร่อนๆนุ่มๆเนี้ยจะบอกว่าต้นนี้โดนไฟไหม้ไม่ตาย
อ๋อ เอาไปทำ จริงเหรอคะ
อืม
ทั้งที่มันดูเหมือนกับว่ามันจะดูติดไฟง่ายเนาะมันดูแบบแห้งๆอะ
อืมแต่ว่ามันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในลำต้นของมันเพราะเพราะนั้นเนี่ยถ้าโดนไฟไหม้เนี่ย
อ๋อเฮ้ยเจ๋งมากอ่ะ
มันจะช่วยรักษาอุณหภูมิของลำต้นไม่ให้สุก
งี้ดีทั้งแบบแช่น้ำได้ไฟก็ไม่ไหม้ด้วย
ไฟไหม้ก็ไม่ตายว่างั้นเถอะอ่าอะไรประมาณนั้นขออนุญาตนะฮะเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้นะครับนี่
อ๋อ อื ม
อ้าว
ขออนุญาตนะคะ
น้องยักษ์คิ้วดมฮะดมดมดม
เฮ้ยมันมีกลิ่น
อ่ะ ใบของเสม็ดขาวอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีกลิ่นของมันนะบางคนก็ว่าคล้ายๆไปทางการบูรหรือไปทางอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
แล้วเอาไปทำน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีกลิ่น ได้
อ๋อค่ะ
ฝรั่งเขาเรียกว่า tea tree oil
จริงไหมมันมาจากต้นนี้เห
ที่ที่
รอ
tea tree ไม่ใช่ต้นชานะมาจากเสม็ด tea tree oil นะเออที่เอาไปทำแบบ
โหดมากอ่ะ เออคิดว่ามาจากต้นชาตลอดเลยเนี่ย
สบู่มั่งแชมพูบ้างอะไรเงี้ยถ้าแบบมีส่วนผสม tea tree oil เนี่ยก็คืออีนี่แหละต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่แบบสวยมากๆอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะเสม็ดขาวเสม็ดแดงเนี่ยทรงสวยทั้งคู่แต่ถ้าถามพี่ยักษ์เขียวนะครับถ้าเอาแบบปลูกง่ายกว่าเสม็ดแดงปลูกง่ายกว่าใน
อ๋อ ให้เขา อืม เอ้าทำไมอะคะ
ในในพื้นที่แบบทั่วๆไปอย่างเราไงจะว่าไปอันนี้ก็อยู่กรุงเทพนะต้นเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพนะคะ
แล้วมันก็สวยได้ขนาดเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยมันปลูกได้เหมือนกันนะครับใครจะไปปลูกปลูกเลยนะครับเสม็ดขาวเสม็ดแดงแล้วยังเรียกผีเสื้ออีกไหมเป็นต้นไม้เรียกเรียกผีเสื้อต้นไม้เรียกผึ้งต้นไม้เรียกเออ
อ่า อ๋อใช่ใช่ อย่างที่เราแบบว่าเปิดคลิปกันไปเนาะแบบผีเสื้อโหดมากเจ๋งมาก
คิดดูปลูกเป็นดงไว้เลยนะในบ้านเป็นกลุ่มสี่ห้าต้นเรียงกันไปเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเวลาออกดอกเราได้ชื่นชมกับมันนะชื่นชมดอกชื่นชมผีเสื้อนะช่วงเวลาที่ไม่มีดอกเรายังได้ทรงที่สวยๆของมันอีกต่างจากต้นอื่นๆนะบางต้นเนี่ยดอกสวยอย่างเดียวปีหนึ่งดอกบานอยู่หนึ่งอาทิตย์สวยเลยนะแต่พอหมดไม่มีดอกทรงไม่สวย
โหดมาก มัน ค่ะ อ่า
กิ่งเละๆเทะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่แต่ต้นสวยมากสวยทั้งปี
ค่ะแต่ว่าอันนี้คือสวยทั้งปี อืม
ยิ่งออกดอกยิ่งสวย
ปลูกยังไงก็สวยว่างั้น
อ่าแน่นอนคนจะสวยยังไงก็สวยอ่ะ
แบบว่า เอาอย่างนั้นแหละเหมือนหนูละค่ะ
อืม ใช่
โอเคค่ะ
อ้าวโอเคเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับกับรายการยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับครับผมสวัสดีครับ
นี่ นี่ โอ๊ยไม่ได้อยากจะคุยด้วยเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งให้หน่อยได้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ ขอร้องอะนะ
ฉันจะกดสักครั้งก็ได้